ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัว
สวัสดีครับ
ครัวคุณต๋อย
คุณต๋อยครับขอบคุณมากครับ แน่นอน
เอาปฏิทินขึ้นมาเลยครับครัวคุณต๋อยยกทัพยกแน่นอนสัปดาห์หน้า
ยกทัพ
3-8 พฤศจิกายนนี้ที่ไหนคุณอ๋อ
ศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์นะครับอยู่ตรงไหน
ชั้น 1เซ็นเตอร์คอร์ท
โอ้โห
กว่า 100 ร้านค้าคุณผู้ชมครับตั้งแต่
ครับ
10 โมงเช้าจนถึง 2 ทุ่ม
นะฮะ
ห้างเปิดนะครับแล้วก็ใช้บางท่านถ้าไม่สะดวกมานะใช้แอปพลิเคชัน Shopee ได้นะฮะสั่งเลยปุ๊บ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 เราจะหิ้วเหนียวส่งกลับไปให้เลย
นี่นะหิ้วเหนียวส่งกลับ
หิ้วเหนียวส่งกลับ
โอ้โห
ย้ำอีกทีความอร่อยสไตล์ของครัวคุณต๋อยตอนนี้นะครับยกทัพไปย่านรามอินทรา
ครับ
ใช่
ใช่
เพราะฉะนั้นมีนบุรีก็ดีนะครับอาจจะฉะเชิงเทราบางเขนมาถึงหลักสี่แล้วก็ดอนเมือง
บางเขน มา
มา
ซีก
ได้หมด
ได้เลย
นี้มาให้หมดเลยแล้วตอนนี้มีวงแหวนรอบนอกเกี่ยวมาได้แม้กระทั่งมาจากอยุธยา
สบาย จริงสระบุรีก็มาได้
มาได้
เราบอก
เพราะว่า
ง่ายมาก
ได้เลยนะแฟชั่นไอแลนด์เราไม่เคยไปนี่เป็นครั้งแรกที่เราไป
ครับ
ไม่มีคำว่าเสียชื่อ
แล้ว
ไม่มี
ใกล้บ้านอยู่เลยครับ
และที่สำคัญไปกว่านั้นครัวคุณต๋อย Selected ก็จัดเต็ม
นะ
ครับ
ไม่ต้องห่วงนะครับ
พื้นที่กว้างขวางกว่า 100 ร้านค้า
ครับผม
3-8 พฤศจิกายน 6 วันเต็มๆ และวันนี้ของฟรีนะเขาเรียกว่าออเดิร์ฟกันก่อน
ครับ
วันนี้นะใครจะโชคดีได้กะทิอัมพวากะทิ 100% นะครับมูลค่าท่านละ 1,000 บาททั้งรสชาติดั้งเดิมและอบควันเทียน
ครับ ครับ
คุณต้องรอนะครับจนกว่าเบอร์โทรศัพท์ขึ้นมา 9 ท่านแรกที่โทรมาจะได้ไปส่วนอีกหนึ่งท่านมาจาก
ใช่
มาจากแอปพลิเคชันครัวคุณต๋อยนะครับ
ครับ
ใช่ใช่
ก็เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเวลา
ใช่
ท่านได้รับสิทธิ์ของท่านติ้งดิงก็ฟรีไปเลยมูลค่า 1,000 บาทครับ
ใช่
ใช่
ช่วงนี้ต้องอย่างนี้ไว้ก่อนนะฮะ
อะไรฮะ
ทำอะไรฮะ
จับตารอจนกว่าเบอร์จะมา
นี่
แต่ช่วงนี้ต้องใช้สมองนิดนึงนะฮะ
ทำไมครับ
โอเคครับ
มา
ไอ้
จะไปเอาคำตอบเขาอีกเนี่ยเดี๋ยวเธอ
น้องปลามาให้พวกพี่ๆใช้หมองแล้วค่ะ
ครับ
มา
ปุจฉา
วิสัชนา
วิสัชนา
สัตว์อะไร ชื่อเป็นปลาหางเป็นนก
โลมา
ผิด
ผิด
เฮ้ยชื่อ
ปลาหางนกยุง
ถูกต้อง
เก่งมาก
วินว่าไปเลยข้อนี้มีไม่ต่ำกว่า 60,000 คะแนน
มีคะแนนเดียวครับผม
เอาไว้ตาย
ข้อต่อไปครับ ช้างอะไรใช้งานไม่ได้
ช้างแกะสลักเหรอ
ช้าง
ผิด
ช้าง
ช้างอะไรใช้งานไม่ได้
ช้างอะไรใช้งานไม่ได้
ช้างอะไรช้างป่วย
มันมีคำที่ทุกคนต้องรู้จักอ่ะ
ช้างไม้ ช้างมันเธอ
ช้าง
ช้างอะไรใช้งานไม่ได้
ช้าง ช้าง
ช้างรูปปั้น
ช้างไม่ใช่หรอก
ช้างอะไรใช้งานไม่ได้มันใช้งานได้
ช้างอะไร ไม่ใช่ช้างหรอกมันต้องเป็นช้างอย่างอื่นเนี่ย
ช้าง ช้างช้างอะไรใช้งานไม่ได้
ช้าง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 
ช้างอย่าง
ถ้าน้องเคยเห็นช้าง
น้องเคยเห็นช้างหรือ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ถ้าเขาร้องด้วยแล้ว
ไม่ใช่
ช้าง
ไม่ใช่แน่
ช้างอะไรใช้งานไม่ได้
ยอม
ช้างดื้อ
ยอม ยอม
ช้างเขาเรียกอะไร
11
ช้างพัง
โอ้โห
โอ้โห
มันมีช้างพังถ้าเป็นช้างป่าเขาเรียกเชือกถูกไหมฮะ
โอ้โห
เป็นตัวถูกไหม
อ๋อจะบอกว่า
ถ้าพัง
มันพังเลยใช้ไม่ได้
นี่คุณผู้ชมก็คงจะเป็นเหมือนเรานะอ๋อ
น่าจะได้คุณผู้ชมข้อเมื่อกี้มีคะแนน 22,000
โอ้โห เยอะมาก
จังหวัดอะไรชอบดุ
เลย
พิษ
และน้องงี้
พิษ
จังหวัดอะไร
อะไรน้องงี้
ชอบดุเหรอ
จังหวัดอะไรชอบดุ
สิงห์บุรี
พิษ
อุตรดิตถ์
พิษ
ยะลา
พิษ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ฮะต้องชอบดุหน่อย
ต้องดุชื่อเขาต้องดุ
ต้องดุ
ต้องชื่อเขาต้องดุอ่ะ
กรุงเทพ
พิษ
จันทบุรี
พิษ
ผิด
หมูยาวอะยอม
เลย
พิษ
ศรีสะเกษ
พิษ
ยอม
เอาภาคก่อนได้ไหมอยู่ภาคไหน
เกือบแล้ว
ภาคไหน
เฉลยเลย101
ชอบเอ็ดไง
ชอบเอ็ด
ชอบเอ็ดโอ้โหวันนี้เจ๊งกันระนาดเลย
ไม่ข้อ
ไม่เดี๋ยว
ต่อไปฮะ
แต่ผมยังได้อยู่นะ
กาแฟอะไร มีแต่ใยแมงมุม
กาแฟอะไรมีแต่ใยแมงมุม กาแฟอยากใย
ผิด
กาแฟอะไรมีแต่ใย
อันนี้ชอบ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 
กาแฟอะไรมีแต่
ชอบส่วนตัวผู้ชมชอบส่วนตัว
กาแฟ
กาแฟ
กาแฟอะไรมีแต่ใยแมงมุม
กาแฟมุม
กาแฟสไปเดอร์แมน กาแฟอะไร
ยอม
ยอม
กาแฟโบราณ
โอ้โห
กาแฟโบราณ
เฉียบอันนี้เฉียบ ถูกปะล่ะมันโบราณไงมันก็มีใยแมงมุม
อยากย้ายอะไรเงี้ยเหรอ
คุณผู้ชมน้องปลาวันนี้น้องปลาฉลาดมาก
ข้อสุดท้ายยัง
ขันข้อสุดท้ายแล้วนะ
กี่คะแนนพูดมา
นี่อ้อตอบถูกคนเดียวเลยนะเนี่ย
ใช่
1คะแนน
ข้อนี้มี10คะแนน
10คะแนนเอา
ใครตอบถูกชนะเลย
ชนะเลย
ถือว่าเป็น MVP Man of the Match
โอเค
ตัวอักษรภาษาอังกฤษอะไรที่คนไทยใช้มากที่สุด2ตัว
ตัว A กับ B
ผิด
ไม่ใช่อ่ะ โอ้โห
O X
No N O
ไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่ใช้มาก
โอเค
โอ้โห
เป็นไงเป็นไง
โอเค
วันนี้ออเก่งจริงวันนี้ออได้ไปหมดเลย
ได้11คะแนน
แต่ตอนนี้
ถ้าท่านอยากจะเก่งนะครับโทรเลยครับ
นี่นะครับเบอร์ที่ขึ้น
โทรเลยครับ
พอขึ้นปุ๊บ
ย้ำอีกทีนะฮะคุณจะได้9ท่านแรกนะครับนี่อัมพวากะทิ 100% รสชาติดั้งเดิมและอบควันเทียนรวมมูลค่าต่อ1ท่าน 1,000 บาทนะครับ9ท่านแรกอีก1ท่านมาจากแอปพลิเคชันครัวคุณต๋อยนะครับมันจะเด้งตึ้งขึ้นมาและที่แน่ๆนะคุณไม่ต้องรออะไรเพียงแค่นำปฏิทินมากากบาทไว้
อาทิตย์หน้าแล้ว
ครัวคุณต๋อยยกทัพ 3-8 พฤศจิกายน 6 วันเต็มๆที่ศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์นะครับชั้น 1 เซ็นทรัลคอร์ทนะครับกว่า100ร้านค้าอร่อยสไตล์ครัวคุณต๋อย 10 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มถ้าไม่อยากไปแต่ว่าถ้าเกิดไปดูแล้วหิ้วไม่ไหว Shopee ช่วยคุณได้ครับ
เด็ดจริงๆเด็ดจริงๆทำงานเกินค่าตัวทำงานสองอย่าสองให้8ให้8เพราะว่า3ถึง8
วันนี้ 3ถึง8พฤศจิกายนนี้
ที่หน้าแล้วนะที่หน้าแล้ว
แฟชั่นไอแลนด์เจอกันพักสักครู่เดียวครับ
มาช่วงนี้นะครับแฟนคลับครัวคุณต๋อยทุกคนจะต้องเตรียมโทรศัพท์วันนี้
ห้ามพลาดห้ามพลาดสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเจมส์
ครับ
สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยต้องบอกว่าพิเศษมากๆเลย เพราะว่าหลายคนเห็นหน้าผมนึกถึงคอลลาเจนแน่นอน แต่วันนี้ความพิเศษและที่นี่เป็นที่แรกครับ
แน่นอน
ครับ
ที่จะได้ทั้งแบบกินนะครับ แล้วก็ได้แบบทาไปฟรีๆด้วย
ว้า ว
วันนี้นะครับผมให้เลยนะครับ หยิบมือถือไว้ก่อนนะ ใครโทรทัน 500 สายแรกนะครับ รับฟรีทันทีเป็น White Collagen Plus C ทั้งเซตแบบนี้
ครับ
มีตั้งแต่cleansing โลชั่น สบู่เซรั่มเข้มข้น แล้วก็เป็นมาร์กหน้าที่ทำมาจากคอลลาเจนนะเซตนี้
ฮะ
2,990 วันนี้ 500 สายแรกรับฟรีไปก่อนเลยนะครับ
ฟรี
ใช่ แต่ว่านี่คือสินค้าหลักนะครับ นี่คือคอลลาเจนอันดับ 1 แบรนด์ยอดนิยมของคนไทยนะครับ จากการสำรวจของ Marketeer ซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าเราจะมาพิสูจน์ให้ดูกันสดๆ ตรงนี้นะครับเพราะว่าอันนี้เราได้รับโฆษณาอนุญาตอาหารนะครับ
โอเค
ให้บอกได้เลยว่าเป็นคอลลาเจนที่ชงแล้วใส ไม่ใส่สี ไม่มีน้ำตาล และความรู้สึกส่วนตัวเนี่ยเดี๋ยววางทิ้งไว้ก่อนนะครับจะไม่มีกลิ่นคาวด้วยนะครับ
อ่ะ
ตัวนี้ผมทำให้คุณพ่อผมทานในวัย 70 ปี วันนี้ออกกำลังกายวันละครึ่งชั่วโมงและทานอาหารครบ 5 หมู่นะครับ แล้วก็ออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องอย่างมีวินัยเนี่ยนะครับ
ฮะ
หรือว่าวัยรุ่นครับก็ทานได้ครับ น้องใบเฟิร์นอายุ 27-28 เนี่ยนะ
ฮะ
ก็ต้องบอกว่าเป็นวัยรุ่นที่ใส่ใจตัวเอง ดูแล้วเป็นพรีเซนเตอร์สาวสวยเนี่ยนะครับ
อ่า
แต่วันนี้โปรโมชั่นรุนแรงกว่าครับผม
โอ้โห
1 กระป๋องไซส์ใหญ่เท่าหน้าผมเนี่ยนะครับ 2 เดือนนะฮะ อันนี้ทานได้ประมาณ 2 เดือนนะครับ 1,990 2 กระป๋องคือ
2 เดือน
3,980 นะครับ วันนี้ลดเหลือ
ครับ
2,990 เท่านั้นไม่พอครับ
โอ้โห
แถมฟรีไปอีก 2 กระป๋องใหญ่เลยเป็น
ฮะ
ฮะ
4 กระป๋องใหญ่ตรงนี้เลยนะครับ
เฮ้ย
เท่าไหร่อ่ะ
เท่ากับว่า
8 เดือน
สี่กระป๋องราคา
2,990 และ 500 สายแรกรับฟรีเป็นครีมอีกเซตหนึ่งทั้งหมดนี่เลยนะฮะ
โอ้โห
เฮ้ย
พร้อมแล้วหยิบมือถือขึ้นมาครับขอให้ทุกคนโชคดี
เอาเบอร์มา
เออมา
โทรทันครับ 02-766-8899 หรือ Line @amado99 นะครับ ซึ่งโทรมาแบบนี้นะครับ ต้องบอกว่าบอกแค่ชื่อที่อยู่เบอร์โทรพอไม่ต้องเครียดอะไรเลยนะทำใจสบายๆ ภายใน 2-3 วันครับ 4 กระป๋องใหญ่ทานได้ 8 เดือนพร้อมกับครีม White Collagen Plus C เนี่ยจะไปถึงหน้าบ้านค่อยจ่ายเงินเพียง 2,990 แล้วถ้ายังไม่มั่นใจครับ ชงแล้วใสไม่ใส่สี
เฮ้ยใสเลยอ่ะ
ไม่มีน้ำตาลและความรู้สึกส่วนตัวคือไม่มีกลิ่นคาวด้วย ดื่มได้ทุกวันสบายใจแบบนี้เลยนะครับ
ไม่มี
วันนี้
ย้ำนะครับ
ย้ำโปรโมชั่น
ย้ำเลย วันนี้เนี่ยซื้อ 2 กระป๋องใหญ่ทานได้ 4 เดือนนะครับ แถมฟรีอีก 2 กระป๋องใหญ่ทานได้ 4 เดือนรวมเป็น 8 เดือนในราคา
โอ้
2,990 แล้วย้ำเลยนะครับ 500 สายแรก รับฟรีเป็นครีม White Collagen Plus C
นี่
เรียกว่าเอาแบบทั้งกิน แล้วก็ทั้งทาไปในเซตเดียวกันครับ
5
ราคาเดียว 2,990 โทรมาครับที่
02 8899
02-766-8899 หรือ Line @amado99 นะครับ
ต้องโทรทันทีครับโทรให้ตัวเองหรือไม่ก็โทรให้สามีสุดที่รักจัดไปเลยรับรองได้ว่าชีวิตของคุณจะมีความสุขยิ่งขึ้นกับคุณ
500 นะ
ขอบคุณครับ
เจมส์คร
ขอบัคุณครับ
บ
โทรเลยนะโทรเลย
ครัวคุณต๋อย